คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีออกมาย้ำว่าการลาออกจากทุกตำแหน่งทางการเมืองของเขาไม่มีใครกดดันโดยเป็นการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามกระบวนการยุติธรรมรับผิดชอบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนรวมทั้งปกป้องนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลสร้างมาตรฐานจริยธรรมทางการเมือง แต่ถึงจะไม่มีตำแหน่งแล้วนะคะแต่เขาก็ประกาศค่ะว่าพร้อมที่จะช่วยนายกรัฐมนตรีนะคะในการชี้แจงตอบโต้ประเด็นทางการเมืองต่างๆค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันค่ะว่าเขาไม่ได้บังคับให้คุณแลมโบ้ลาออก โดยที่คุณแลมโบ้นะคะเขามาขอลาออกเองเพราะไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีเดือดร้อน ส่วนอนาคตทางการเมืองนั้นนะคะยังไม่ได้พูดคุยกันค่ะโดยบอกว่าเป็นเรื่องของวันข้างหน้า โดยก่อนหน้านี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องนายกรัฐมนตรีทั้งในและนอกสภานะคะตั้งแต่คุณศิระเจนจาคะคุณปารีณาไกรคุปต์และคุณแลมโบ้นั้นล้วนมีวิบากกรรมที่จบไม่สวยและต่อไปนี้นะคะจะมีใครกล้าที่จะมาปกป้องนายกรัฐมนตรีอีกนะคะ โดยเฉพาะนะคะกรณีที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นของฝ่ายค้านค่ะไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าคุณแรมโบ้นั้นได้รับความไว้วางใจจากนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างมากนะคะโดยในช่วงที่มีกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็มีชื่อของคุณแรมโบ้ปรากฏขึ้นมาร่วมรุ้นด้วยนะคะ แต่ว่าการต่อรองต่างๆไม่ลงตัวนะคะทำให้นะคะมีการเลื่อนการปรับคณะรัฐมนตรีออกไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็มองกันว่านะคะหากจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นจะต้องมีบุคคลในพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะที่จะเป็นพรรคการเมืองใหม่นั้นเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพื่อให้พรรคแจ้งเกิดทำให้นะคะมีการวางเป้าหรือเมื่อมองไปที่คุณแลมโบ้ค่ะ แต่เมื่อมาเกิดกรณีนะคะคลิปเสียงที่มีการหยอกล้อเรื่องโควต้าหวยขึ้นนะคะซึ่งก็ทำให้นะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อนายกรัฐมนตรีนั่นก็ทำให้เป็นเรื่องปกตินะคะที่จะต้องดำเนินการตามยุทธศาสตร์สละเบี้ยเพื่อรักษาขุนค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะเมื่อไม่มีแรงเสียดทานอื่นๆนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะมีเวลาที่จะพักหายใจหายคอก่อนที่จะรับศึกในสภาต่อไปค่ะ